สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละ2รอบ2รอบนะครับรอบเช้ารอบบ่ายนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมกันเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้าง เขียนอะไรอย่าง6 7 8นะครับเน้นที่7กับ8นะ7 9 9 7 8 9 9 8 7 0 0 7 8 0 0 8 7 1 1 7 8 1 1 8 7 2 2 7 8 2 2 8แล้วก็7 5 5 7 8 5 5 8นะครับกันไว้นะอันนี้นะ ขอเน้นที่ท้ายๆเลยนะครับที่ท้ายๆเลยนะสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ขอเน้นที่7นะครับ7นะครับไม่ได้ไม่ต้องขอหรอกนะเน้นก็เน้นเลยนะขอให้มันเข้า ขอให้มันเข้าก็ไม่ต้องขออีกเดี๋ยวมันก็เข้าเองครับ เอา7ไปรูดไปวิ่งนะ นี่เคอีบ่ายนะครับโอเคตามนี้แหละอันนี้ทางนี้คือเขาเรียกชุดเจาะใช่ไหมอันนี้เขาเรียกชุดวินอันนี้วิ่งกับรูดเนี่ย7นะครับวิ่งกับรูดใครชอบแบบไหนก็เอาไปอันนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะเอา ไม่ใช่เอาทั้งหมดนะครับวันที่17นะ ครับเรียบร้อยแล้วนี่คือ บ่ายนะครับนี่คือบ่ายนะ ตามนี้เลยครับจดเอาเดี๋ยวให้เวลาจด แคปหน้าจอไปนะครับแคปหน้าจอไปนะ ทันอยู่เนาะทันเจอทันอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในวันนี้วันนี้ตามนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ